ทุเรียน ที่โดนอาการฝนตกนะมา 20 วันเต็ม โดยที่ไม่ได้รับแสงแดดเลยนะ มันมีผลกระทบอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันในสวนเลยครับ อันดับแรกเลยก็คือ นะ เสี่ยงนะ เชื้อราเข้าต้นนะ เสี่ยงไฟทบนะเสี่ยงเน่าคอดินนะ อันดับถัดมาก็คือ นะเสี่ยงนะเป็นโรคใบติด ใบติดจะ ชอบมากนะฮะในช่วงที่ อากาศทึบแบบนี้นะฮะแต่โชคดีนะที่ยังไม่มีแสงแดดนะถ้ามีแสงแดดเมื่อไหร่นะเชื้อราทำงานทันทีครับตอนนี้ เชื้อรา กำลังฟักตัวอยู่นะฮะแต่ ยังไม่แพร่กระจายเพราะว่าไม่มีแสงแดด อันดับถัดมาก็จะเป็นใบนะ ซึ่งทุเรียนที่เราโฉบสารไปแล้วแล้วก็มีการสะสมอาหารนะฮะ แปลงนี้สะสมอาหารได้เพียง2ครั้งนะ2ครั้งนะ2ครั้งก็ได้แบบไม่เต็มร้อยนะเพราะว่า ฉีดไปสักชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงฝนก็ตกนะ ซึ่งผลกระทบนะใบในนะก็เริ่มจะร่วงนะ เพราะว่าทุเรียนไม่ได้สังเคราะห์แสงเขาก็เริ่มที่จะ ดูดนะอาหาร ใบเก่านะ ใบแก่นะด้านใน จะดูดกิน จะเคลื่อนย้ายธาตุอาหารนะขออภัยพูดผิดเคลื่อนย้ายธาตุอาหารไปสู่ใบใหม่นะ ซึ่งใบที่จะเป็น ใบเพสลาดแบบนี้นะ ใบเก่าก็จะยอมเสียสละ นะเคลื่อนย้ายธาตุอาหารต่างๆนะ เข้าไปสะสมที่ใบใหม่นะ ก็เลยทำให้เห็นอาการนะ ใบเขียวร่วงนะ ใบเขียวอมเหลืองนะแบบนี้นะ ดูว่า ถ้าส่องให้ดีนะมันจะอมเหลืองแบบนี้นะก็คือว่า เป็นใบที่ปกตินะไม่ได้เป็นโรคราอะไรนะ จะ หมดอาหารนะ ก็เลยทิ้งไป แบบนี้เพื่อนๆและ FC ไม่ต้องตกใจนะ ก็เป็นกันทุกสวนนะดูว่า ร่วงเยอะนะ เนี่ย ข้อเสียก็คือใบจะบางลงนะแล้วก็ กลัวว่าที่เราไม่ได้สะสมอาหารเข้าไปนะ ดอกที่จะออกมาก็จะไม่อวบไม่อ้วนไม่ค่อยสมบูรณ์นะ เนี่ยมีผลกระทบ อย่างมากเลยนะ ซึ่งถ้ายังตกไปต่อเนื่องนะจนถึงกลางเดือนธันวานะ ใบก็จะร่วงลงเรื่อยๆนะแล้วก็ โอกาสที่ทุเรียนจะหลุดสารเป็นไปได้เยอะฮะ เพราะว่า สิ้นเดือนธันวานี้ก็จะครบ60วัน ในการโฉบสารนะ ซึ่งสารก็จะคลายตัวในช่วง60วันเป็นต้นไปนะฮะ รากนะที่ตีปมก็จะเริ่มคลายตัวออก ยอดก็จะเริ่มแทงนะ นะซึ่ง เราก็ไม่อาจคาดคิดได้นะใน ข้างหน้านะเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปครับ ดูฮะ ใบเริ่มซีดนะเข้าสีไม่ปกติขาดธาตุอาหารนะเพราะว่าไม่มีแสงแดดครับ เดี๋ยวแสงแดดออกก็จำเป็นต้องนะ ใช้ฟอสอีทิลนะ ฉีด นะ บริเวณโคนต้นนะ ฉีดลงไปในดินนะ ทางใบก็จะใช้พวก ฟอสอีทิลก็ได้หรือจะเป็น copper หรือว่าเฮกซะโคนาโซลก็ได้นะ ฉีดพ่นไป แล้วก็เติมพวกธาตุอาหารอะมิโนนะ อะมิโนสำคัญนะ เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรรวดเร็วเท่าทางด่วนพวกอะมิโนแล้วนะ ต้องให้ไปหนึ่งครั้งนะ หลังจากมีแสงแดดนะเพราะว่าให้ทุเรียนเขามีการปรับตัวฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะ ก็ อำเภอหลังสวนนะตกเยอะ ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่กรมอุตุเขาประกาศว่า ประมาณวันที่8ถึงวันที่10นะฝนจะหยุดนะ ดูว่า เสียหายนะ สำหรับคลิปนี้ก็มา แบ่งปันนะ เรื่องผลกระทบทุเรียนเล็กๆน้อยๆครับสวัสดีครับ